สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดู ไพ่ Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาให้ สายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาให้ ขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ ใครที่สนใจเข้ามาดูดวงแล้วแอดไลน์เข้ามาขอรบกวนทักมาสักนิดนึงนะคะว่าสนใจดูดวงค่ะแม่หมอจะได้หาเจอนะคะ คลิปเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเนาะ สายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาหาคุณบางคน มีเจอรักเยอะแยะเลยอะแต่คือยังไม่ได้ถูกใจสักกับคนเดียวยังไม่ปิ๊งยังไม่ปังสักคนบางคนก็โอ้โหทำไมคู่ไม่เห็นมาสักที ตกลงจะมีความรักกับเขาบ้างไหมอะประมาณนี้เนาะ ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วสายลมแห่งรักในชีวิตเนี่ยจะพัดพาใครมาหาเราจะมีไหมจะพัดพาใครเป็นยังไงหน้าตายังไงนิสัยยังไงร่ำรวยไหมหรือยังไงคนใกล้คนไกลพัดพามาแล้วดีหรือเปล่าเป็นคู่แบบไหนคู่บุญคู่กรรมคู่อุปถัมภ์หรือว่าอะไร แล้วคนที่จะมาเป็นคู่เราเนี่ยปัจจุบันเขาเป็นยังไงตัวตนเขาเป็นยังไงเนาะเรามาดูนะคะสายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาหานะคะ ตอนนี้มาดูตัวตนของคุณก่อน เจ้าชะตาของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ โอ้สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ ค่ะยุ่งเกี่ยวกับการเงินอยู่นะคะ โอ้โหมาอีนุงตุงนางเลย อ่ะ ห้าไม้ The Magician ว้า โอเค8ถ้วย เจ้าชะตานี้นะคะ เข้าใจว่า เรื่องมันน่าจะเกิดคารังคาซังมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะยังคงแบบไปไปกลับกลับ ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ รักซ้อนเป็นความสัมพันธ์ที่ ตีกันอินุงตุงนังเลยค่ะดูเอาเถอะ แล้วดูเจ้าชะตาสิคะสภาพแบบเบื่อเบื่อเหลือเกินเบื่อสภาพแบบนี้อยากจะทิ้งมันทุกอย่างแล้วก็เดินออกไปแบบไปปีกวิเวกได้ปะอะไรประมาณนี้ไปโยกย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นที่ทางไกลเลยได้ก็ยิ่งดีไปแบบไม่ต้องบอกใครแล้วขอไปแบบไม่ต้องสนใจใครได้ไหมเจ้าชะตานี่เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนฉลาดแต่เป็นคนอารมณ์แปรปรวน เป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเหมือนอารมณ์คนราหูอะค่ะแบบบทจะดีก็ดีดีบทจะแบบอารมณ์เสียก็ใครก็เอาไม่อยู่แล้วเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูง เป็นคนที่มีทักษะความสามารถในหลายๆด้านสามารถเรียนรู้อะไรได้เร็ว เร็วกว่าคนอื่นประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะแต่ขี้เบื่อขี้เบื่อเบื่อง่ายหน่ายเร็วเนาะ โดยที่เป็นคนเก่งเกินไงเรียนอะไรแบบ เป็นเร็วอะรู้เร็วพอรู้เราก็เบื่อแล้วอะก็ไปสนใจอย่างอื่นแทน เป็นนักปฏิบัตินี่ต้องแบบสิ่งที่สนใจจริงๆนะเขาก็จะมีความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จถ้าไม่อย่างนั้นอะทำทำไปสักพักรู้แล้วเขาก็เบื่อเขาก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นถ้าเป็นพวกนักคิดนักวางแผนนักบริหารอย่างเงี้ยจะเหมาะสมกว่านะคะหรือว่าเป็นหมอดูค่ะ ใครเจ้าชะตาเป็นแบบนี้แนะนำว่าเป็นหมอดูนะคะเพราะว่า จะทำอะไรได้รับรองว่าเปลี่ยนไปเป็นร้อยอาชีพอ่ะ คือแบบหาอะไรก็ไม่ถูกใจตัวเองทำทำไปก็เปลี่ยนทำทำไปก็เลิกทำทำไปก็เบื่อ เป็นหมอดูเถอะประมาณนี้เลยค่ะ แต่บางคนอาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้นะคะเข้าใจว่ามีการทะเลาะกันวิวาทด้วยเรื่องของการเงินการทองและเรื่องของความรักอาจจะมีการแย่งชิงมรดกแย่งชิงเงินทองกันอยู่นะคะ แล้วความรักก็เหมือนจะไม่ได้ดั่งใจคนรักก็อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าคนรักเพิ่งจะออกจากชีวิตไป คือเหมือนกับ แยกกันอยู่คนละที่อะค่ะ แต่ในหน้าไพ่ก็ยังไม่ได้บอกว่าเลิกกันนะคะเพียงแต่ว่าแยกกันอยู่คนละที่เพราะรู้สึกว่าขัดแย้งกันตลอดเวลามันอีนุงตุงนางกันไปหมดไม่ใช่แค่คุณสองคน เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะ สองไม้เท้า Wheel of Fortune 8เหรียญ สี่ดาบ The Strength ตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่ก็เก่งปราดเปรื่องทำงานแบบ เขาเรียกว่าทำงานเจรจา import export อะไรเงี้ยสร้างเงินเก่งหาเงินเก่ง ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงก็เป็นคนที่สวยเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งเป็นคนที่ฟันฝ่าชีวิตตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆพูดง่ายๆว่าสร้างด้วยสองมือไม่ได้มีใครมาโอ๋เราทำให้เรามีพลังจิตใจและพลังกายที่แข็งแกร่งเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นสิ่งที่พัวพันมาตั้งแต่อดีตชาติ จวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็วกกลับมาจุดที่คุณจะต้องมาเจอความขัดแย้งเจอปัญหาร่วมกับกลุ่มคนเดิมๆอย่างหลีกหนีไม่ได้นะคะด้วยมันเป็นพรหมลิขิต ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนเพราะรู้สึกว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจบางคนอาจจะถึงขั้นเข้าไปปะฉดะด้วยอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย อาจจะไม่สบายบ้างก็ได้นะคะเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลเลยก็มีนะคะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะไหนต่อสิยังอยากได้ความชัดเจนว่าคุณขัดแย้งเรื่องอะไรกันเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้คุณบางคนอาจจะ แยกตัวออกไปอยู่ที่หนึ่งแล้วไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินแทน เพราะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับปัญหาเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะตีกันอีนุงตุงนางทะเลาะกันตลอดเวลาแข่งแย่งผลประโยชน์กันจนแบบ คุณรู้สึกว่าไม่อยากยุ่งแล้วอ่ะไม่อยากมีไม่อยากได้ก็ได้ประมาณนั้นหรือเปล่า โห มีแต่ภาวะการแข่งขันเนาะ โอ้โหรักก็รักสามเศร้าอีกเห็นไหมคะโอ้โห แย่งกันอีนุงตุงนางเลยอ่ะ รวมถึงเรื่องการเงินและอสังหาริมทรัพย์ด้วย โอ้ค่ะThe Judgment นะคะแน่นอนว่ามันเป็นบ่วงกรรมที่คุณต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างที่บอกว่า Wheel of Fortune กับ The Judgment เนี่ย บอกได้เลยว่ามันเป็นพรหมลิขิตมันเป็นอดีตชาติที่คุณร่วมสร้างกรรมด้วยกันมาในกลุ่มวงจรเนี่ยที่มีการขัดแย้งกันน่ะมีการขัดแย้งผลประโยชน์กันมีการทะเลาะกันมีการแย่งคนรักกัน มีการแข่งชิงดีชิงเด่นกัน เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดบางคนอาจจะถึงขั้น ทำร้ายร่างกายกันให้มีบาดเจ็บก็ได้นะคะแบบเข้าไปตะลุมบอลน่ะ ในที่นี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องด้วยเรื่องของเงินและความรักนะคะแต่มันเป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่พ้นนะมันเป็นพรหมลิขิตมันเป็นกรรมเก่าของพวกคุณน่ะที่ต้องจึงเจอร่วมกันแต่เขาบอกว่ากรรมเก่าเนี่ยมันคือเดินมาถึงจุดเขาเรียกว่าจุดพีคของมันเนาะแล้วก็จะมีการหลุดพ้นจากจุดพีคตรงนี้คือคุณจะเริ่มได้รับการพิพากษาว่ากรรมที่คุณร่วมกันมาเนี่ยมันสะสมพอหรือยังเหมือนกับตกนรกกับเพียงพอหรือยังควรจะหลุดพ้นจากขุมนรกได้แล้วหรือยังประมาณนั้นเพื่อที่จะเริ่มชีวิตใหม่ได้ เนาะ ดูต่ออีกสักหน่อยไหมว่านอกจากรักสามเศร้านะคะนี่คือรักสามเศร้ารักที่กันหลอกลวงรักที่แบบ ยังไม่มีทางเลือกรักที่เจ็บปวดหัวใจ แต่ยังไม่ได้เลิกลากันนะคะ แต่ยังมีปัญหาต่อกันอยู่ประมาณนั้นเลยค่ะ เบื่อหน่ายไปหมดนะคะอึดอัดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วไม่ได้เพิ่งเกิด นะคะไม่ได้เพิ่งเกิดมานานแล้วและแน่นอนว่ามันไปพัวพันกับคนในครอบครัวทั้งหมดด้วยแสดงว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัว ของทั้งตัวคุณและตัวเขานะคะในครอบครัวนี้มันมีเรื่องอีนุงตุงนางหมายถึงบุตรหลานด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอะค่ะ เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อแน่นอนว่าใครสักคนหนึ่งเป็นคนเจ้าชู้มากๆเจ้าชู้ตัวพ่อเลยแล้วก็แบบ พอเจ้าชู้เสร็จมันก็ไปมีนอกมีในหลายๆคนเข้ามันก็ทำให้เกิดปัญหาแบบ ต้องเอาเงินจากคนนึงไปให้อีกคนนึงไปเปย์อีกคนนึงจนงานเป็นปัญหา ทั้งเรื่องของการเงินปัญหาในเรื่องของครอบครัวปัญหาในเรื่องเงินยื้อแย่งชิงรักหักสวาทกันคือมีปัญหาตรงนั้นหมดแต่ตัวคุณเองรู้สึกว่ามาถึงจุดที่เหนื่อยล้าและไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วไม่อยากได้ไม่อยากอะไรแล้วอะคือเบื่อแล้วแบบละวางอยากจะขอละวางมากกว่าเนาะ ทีนี้ถ้าตัวคุณเองเนี่ยค่ะตัวตนของคุณปัจจุบันได้เจอกับปัญหาลักษณะแบบนี้อยู่แล้วก็มาดูหน้าไพ่กันต่อเนาะ ว่าสายลมแห่งรักเนี่ยจะพัดพาใครมาหาคุณในเมื่อตอนนี้ที่มีอยู่มีแต่ความเจ็บช้ำ มีแต่ความไม่จริงใจมีแต่ปัญหามีแต่การยื้อแย่งมีแต่การหวังผลประโยชน์ในด้านของการเงินการหลอกเอาเงินไปให้ผู้หญิงผู้ชายอีกคนนึงไปเลี้ยงดูอีกคนนึงไปอีกครอบครัวนึงทำให้มันอีนุงตุงนางกันไปหมด แล้วแบบนี้เขาจะได้ออกจากชีวิตเราไหม แล้วสายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาให้เราประมาณนั้นเนาะมาดูต่อดีกว่า สายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาหาเราในว่าปัจจุบันนี้เรายังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ <laughs> สี่ดาบนะคะ10ถ้วย สี่เหรียญ6ดาบ The Tower เขาบอกว่ามันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นบางทีอาจจะมีถึงขั้นการทำร้ายร่างกายกันนะคะ ทำร้ายร่างกายกันให้บาดเจ็บเลยก็มีที่สำคัญอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภายในวงศาคณาญาติของคุณนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแย่งชิงกันเงินนะ ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็มีปัญหารักสามเศร้าอีก คือมีปัญหาทั้งเรื่องของมรดกที่ดิน เงินทอง ญาติบริวารในครอบครัวและยังมีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้าอีกณปัจจุบันที่คุณเจอแล้วก็ทะเลาะกันตลอดเวลาด้วยนะคะ ตัวคุณเองก็รู้สึกระแวงเบื่อหน่ายอึดอัด กับสิ่งที่เป็นอยู่ นะมีแต่การแบบ การเขาเรียกว่าไงนินทาลับหลังเหรอการ ด่าทอเสียดสีการพร้อมที่จะแทงข้างหลังอะเอาง่ายๆเลย ทั้งที่เป็นคนในครอบครัวเนาะเป็นคนในครอบครัวนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเนี่ยเป็นคนในครอบครัวทั้งนั้นที่มุ่งทำร้ายกันเองอะค่ะ ก็น่าแปลกนะคะแต่มันก็มีนะสังคมแบบนี้ก็มีเยอะค่ะมีเยอะ เพียงเพราะอาจจะอยากได้เงินทอง อยากได้มรดกก็ดีนะคะ หรือว่ามีความอิจฉาริษยาอยากมีอยากได้ในตัวนะคะ ทีนี้พร้อมที่จะฟาดฟันคนในครอบครัวทุกคนให้มันแบบล่มสลายไปให้มันแบบมีแต่ความทุกข์ความวุ่นวายได้เลยนะ แสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับการเงินและอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะรวมถึงเรื่องหุ้นก็ดี คือเกี่ยวทุกอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของคุณนะคะ พูดง่ายๆว่าในครอบครัวของคุณเวลาเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงิน แย่งเงินแย่งผลประโยชน์แย่งอสังหาริมทรัพย์กัน ใส่ร้ายใส่ความกัน แอบลอบทำร้ายกันพูดจาติฉินนินทากัน คือถ้าแทงข้างหลังได้เมื่อไหร่รอจังหวะก็คือแทงเลย โกงกันอะไรทุกอย่างที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองโดยไม่สนใจว่าคุณจะเป็นยังไง ในขณะเดียวกันตัวคุณเองเนี่ยกับคู่ครองก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าและแยกกันไปอยู่คนละทางนะคะ ยังไม่มีคำว่าสมหวังในความรัก เลยซึ่งก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นครอบครัวที่รักกันก็ดีนะแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็แบบแปรเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องการแต่เรื่องเงิน ก็ได้นะคะเห็นไหมคะโอ้10 ดาบคุณโดนซะจนแบบ สะบักสะบอมเลยอะค่ะThe Tower กับ10 ดาบให้ระวังการทำร้ายร่างกายนะคะ อันนี้สำคัญมากๆใครที่ นับถือศาสนาอะไรนะคะก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือองค์ที่คุณนับถือนะปกป้องคุณให้แคล้วคลาดจากอันตรายนะคะเพราะว่าอันนี้หมายถึงการทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บสาหัส ถึงเคราะห์กรรมหนักได้นะคะคุณ เพียงเพราะผลประโยชน์ทางการเงินที่มันไม่ลงตัวกัน เนาะ อันนี้ไพ่เขาเตือนมานะคะว่าให้คุณระมัดระวังหน่อยถ้าคุณอยากจะแยกตัวออกไปห่างๆเขาก็แนะนำว่าดีหมายความว่าคุณละทิ้งทุกอย่างนะคะไม่ต้องไปอยากมีอยากได้อยากชิงเด่นอยากชิงดีอะไรอยากยื้อแย่งอะไรกับใครคือคุณไม่ต้องสนใจตรงนั้นน่ะ จะดีกว่าไหมมันจะปลอดภัยกับชีวิตคุณมากกว่านะคะเพราะดาบที่เขาจ้องมาทางคุณเนี่ย เขาพร้อมจะฟาดฟันคุณได้ตลอดเวลานะคะ และคุณก็จะต้องอยู่ด้วยความระแวง ระแวงท้อแท้ เหนื่อยหน่าย ในขณะเดียวกันมันคือครอบครัวของคุณไง พอมันเป็นครอบครัวของคุณคุณจะทิ้งก็ไม่ได้ไง แต่คุณจะอยู่คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย มันมีแต่เรื่อง ประมาณนั้นเนาะ คนในครอบครัวอาจจะมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะต้องระมัดระวังด้วย ดูจากตรงนี้แล้วนะคะ10 ถ้วย10 ดาบ The Tower และ4 ดาบแสดงว่าคนในครอบครัวคุณต้องมีคนที่กระทำไม่ดี น่าจะเป็นคนที่เป็นบริวารที่หรือเป็นเด็กคนที่อายุน้อยในบ้านกระทำนะคะ กระทำให้เกิดปัญหารุนแรงขึ้นเคราะห์กรรมหนักขึ้นในครอบครัวของตัวเอง อย่างชนิดที่ว่าไม่ได้คาดคิดเลยเนาะมันเป็นสิ่งที่เกิดปุบปับอ่ะ คุณไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะทำได้คุณไม่คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดกับครอบครัวของคุณ แต่เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็นโชคชะตาที่ถูกกำหนดมาให้คุณต้องเจอแบบนั้น แต่ที่สุดแล้วโชคชะตาเหล่านี้มันย่อมมีลิมิตและจุดสิ้นสุดของมันนะคะไม่ใช่ว่าคนเรา จะตีกันยันตายเนาะ ยังไงยังไงมันต้องมีฝั่งหนึ่งที่ถอยแล้วก็ยอมพอยอมออกไปปุ๊บ เราก็คือฝ่ายที่เป็นอิสระไงฝ่ายที่เป็นแบบว่า หลุดพ้นจากบ่วงกรรมจิตใจเราก็ละวางได้เราก็ปลอดภัยเราก็ปลอดโปร่งเองแต่คนที่ยังฝังแค้นยังอยากมีอยากได้ยังลุ่มหลงในกิเลสอันนั้นเขาจะยังเป็นทุกข์อยู่นะคะถึงแม้เขาจะชนะได้ทุกสิ่งแต่เขาก็ได้ทุกสิ่งแบบ มันไม่ได้สะอาดบริสุทธิ์ไงเขาก็อยู่กับความทุกข์ในสิ่งที่เขามีนะ หนึ่งไม้เท้าคุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนะคะคุณจะได้พบรักแรกพบครั้งใหม่นะคะแบบชนิดที่ว่าไม่คาดคิดสายลมแห่งรักจะพารักที่ไม่คาดคิดรักที่เกิดปาฏิหาริย์มาให้คุณรักที่เร่าร้อนในอารมณ์รักที่พร้อมที่จะเริ่มต้นและมีความจริงใจกับคุณ เทพเขาจะส่งคนคนนี้มาให้เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณได้รับเคราะห์กรรมหนักแบบนี้มามากแล้วอ่ะทีนี้กรรมหนักที่คุณได้รับเนี่ยมันเกิดจากสภาวะครอบครัวซึ่งคุณอดทนมานานพอสมควรเนาะมันถึงจุดที่ ถึงสิ้นสุดลงละ คุณจะปลดปล่อยด้วยคุณเป็นคนที่จิตใจมีเมตตามีความยุติธรรมพอมีความเอื้อเฟื้อพอคุณยอมที่จะเป็นฝั่งถอยอะค่ะแบบว่า ใครอยากได้สมบัติอะไรก็เอาไป เอาเท่าที่พอใจ ฉันมีเท่านี้ฉันก็พอละเดี๋ยวฉันขอออกไปตั้งต้นชีวิตใหม่ขอหลีกห่างจากพวกเธอดีกว่าอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านั้นได้สายลมแห่งรักนะคะจะพารักแรกพบรักที่ ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอไม่คาดคิดว่าชีวิตนี้จะมีรักกับเขาแล้วอะแต่จะมีอยู่นะคะบางคนรู้สึกว่า อุ้ยอายุก็เยอะมากแล้วผ่านมาตั้งกี่คนกี่คนรักก็เลิกรักก็เลิกรักก็บล็อกรักก็จบรักก็สามเศร้าอยู่อย่างนั้นแหละวนมันเข้าไปทั้งชีวิตจนรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราจะมีความรักกับเขาบ้างไหมสายลมแห่งรักไม่คิดจะพัดพารักผ่านมาทางนี้บ้างหรือ มีแต่พัดมาแล้วก็พัดไปแล้วพัดอะไรมาก็ไม่รู้พัดดินพัดฝุ่นพัดโคลนมาพัดเสร็จแล้วก็พัดไปแทนที่จะพัดสายลมที่มันอ่อนนุ่มละมุนพร้อมกับกลิ่นกุหลาบดอกกุหลาบสวยๆพัดมาหาเราบ้างเนาะแต่ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะหลังจากที่คุณได้รับเคราะห์หนักตรงนี้ไปแล้วนะคะ คุณต้องจบจากเคราะห์หนักตรงนี้ก่อนนะ ถ้าคุณยังไม่จบตรงนี้ก็ยังไม่มานะคะเพียงแต่ไพ่เขาบอกว่าตามหัวข้อเราอะสายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาหาคุณ จะพัดพาไหมก็พัดพาแน่นอนอยู่แล้วค่ะจะพัดพาแบบไม่คาดคิดแบบคุณ ไม่ต้องถามว่าคุณจะได้เมื่อไหร่ ไพ่เขาบอกเป็นความลับ ถ้าคุณถามว่า แล้วรักฉันจะเกิดยังไงไพ่เขาบอกว่าเป็นความลับ แล้วตกลงฉันจะมีรักแท้ไหมไพ่บอกว่ามีแต่เป็นความลับ ก็องค์นี้เขาขี้เล่นอ่ะ เขาชอบทดสอบไง แต่เวลาเขามาในหน้าไพ่นั่นคือคุณเตรียมรอรับสิ่งดีๆแบบปาฏิหาริย์ในชีวิตได้เลยเมื่อหัวข้อเราคือเรื่องของความรักสายลมแห่งรักเขาก็จะเอามาให้คุณเขาจะพัดมาให้คุณไม่ได้พัดขี้ฝุ่นมานะไม่ได้พัด ละอองฝุ่นไม่ได้พัดยาพิษอะไรมา แต่พัดความรักครั้งใหม่ ความรักที่จริงจังเข้ามาให้คุณนะคะ ต่อแล้วยังไงต่อเอ่ยพัดอะไรมาอีกสายลมแห่งรัก พัดความรักให้คุณ โอ้โห พัดพาคนที่แบบว่ารวยอะค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีนะไม่ใช่รวยธรรมดา ทำธุรกิจเก่งมากเป็นคนมีความมั่นคงในจิตใจด้วยรักใครรักจริงคนคนนี้นะเป็นคนที่รักใครรักจริงหนักแน่น อาจจะมีอายุเยอะสักหน่อยนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นคนที่มีความมั่งคั่งถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นเจ้าของกิจการหลากหลายอย่างไม่ใช่แค่อย่างเดียวคือเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ดูแลองค์กรขนาดใหญ่คือมีเงินเยอะอะ หาเงินเก่งทำงานเก่งนี่เห็นไหมสายลมแห่งรักก็จะพัดพา รักที่ดีให้คุณนะคะรักที่มั่นคง รักที่จริงใจรักที่หนักแน่นรักที่ร่ำรวยมาพร้อมกับการเงิน รักที่มีไฟร้อนรนรักที่ลุ่มหลงและรักอย่างมากเสน่หากันนะคะแบบไม่คาดคิดเจอปุ๊บปิ๊งรักปั๊บ ไม่คิดว่าจะปิ๊งรักได้แต่อุ๊ย ทีแรกก็อาจจะไม่มีละมั้งแต่พอเจอปุ๊บกลับรู้สึกว่าเอ้ยใช่เลยอ่ะแล้วมันทำให้เราลืมอดีตความเจ็บปวดตรงเนี้ยไปได้หมดสิ้นเลย เพราะเราปลดปล่อยกรรมตรงนี้ไปแล้วไง แต่ตามหน้าไพ่คุณต้องปลดปล่อยกรรมนะคะปลดปล่อยตัวนี้คุณต้องเป็น8ถ้วยที่พร้อมที่จะเดินออกมาไม่สนใจถ้วยที่มันตั้งอยู่ทั้ง8ใบอ่ะ แต่คุณเดินออกมาแบบไม่เอาอะไรเลยอ่ะนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่า เหมือนกับการที่คุณทิ้งทุกอย่างสิ่งที่คุณทิ้งไปคุณกลับจะได้มา แต่ถ้าคุณยิ่งหวังในกิเลสยิ่งอยากครอบครองคุณจะยิ่งไม่มียิ่งมีแต่ทุกข์ในสิ่งที่คุณอยากได้ ประมาณนั้นเข้าใจเนาะ วาย The Sun อีก โอ้โห นอกจากสายลมแล้วก็ยังมีแสงแดดแบบอาทิตย์ทอแสงมาให้อีกค่ะไม่มีฝนฟ้าไม่มีมืดคือไม่มีลูกเห็บไม่มีพายุหิมะไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีแม้แต่เมฆหมอกดำค่ะมีแต่พระอาทิตย์ฉายแสงมาเลยนะคะนอกจากมั่งคั่งร่ำรวยแล้วยังเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคู่แท้ของคุณด้วยค่ะคู่ด้วยหล่อสวยเก่ง ฉลาดรวย มีชื่อเสียงทางสังคม มีฐานะทางสังคมอย่างมากอ่ะแล้วก็เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันและเจริญรุ่งเรืองอ่ะมีความสุขดูสิ ดูสิดูสิดูสิหนู The Sun เนี่ยเขาให้มาแบบชูธงขี่ม้ามาให้คุณเลยอ่ะ ประมาณว่าฉันเอามาให้เธอแล้วนะประมาณนี้ให้แบบไม่คาดคิดเลย เทพพ่อเทพลูกเทพพี่ชายก็มากันหมดเลยมามอบให้นะคะ เทพองค์นี้เป็นอาของเทพองค์นี้นะคะในความเป็นจริงเนี่ย เขาเป็นอาหลานกันเห็นไหมเขามาด้วยกันเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหโชคดีโชคดีนะคะสายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาหาคุณพัดพาเศรษฐีที่มั่นคงคนที่หล่อสวยรวยมีชื่อเสียงมีจิตใจที่รักที่มั่นคงพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะกับคุณ ที่สำคัญนำพาให้คุณอยู่อย่างสุขสบายมีชื่อเสียงในสังคมด้วยนะคะเห็นไหมคุณหลุดพ้นจากบ่วงกรรมจริงๆด้วย เป็นคู่ที่ตามหากันมาหลายภพหลายชาติแต่ว่าคุณต้อง พิสูจน์บทกรรมหนักกรรมหนักในชีวิตของคุณให้จบก่อนนะคะคุณถึงจะเป็นอิสระเห็นไหมคะ เนี่ยอยู่ในขุมนรกมานานนานนะบางคนอาจจะอยู่ในกระทะทองแดงมานาน <laughs> จนตอนนี้บอกว่าเอ้ยหลุดพ้นจากกระทะทองแดงละสะสมละเขาพอใจแล้วกับกรรมที่คุณพวกคุณเคยกระทำร่วมกันมาแล้วคุณก็เป็นฝ่ายแบบอภัยทานนะคะอภัยทาน สุดท้ายเขาก็ยอมรับในความอภัยทานของคุณในความจิตดีมีเมตตาของคุณเขาก็ประกาศอิสรภาพให้คุณไงคะออกจากขุมนรกมาได้แล้ว สายลมแห่งรักพัดพาแต่สิ่งดีๆให้คุณนะคะ The Sun ขึ้นมานี่ ดีจนไม่รู้ว่าจะดียังไงแล้วจะดูต่ออีกไหมเนี่ยนะสายลมแห่งรักพัดมาแบบนี้หรือว่าต่ออีกสักหน่อยนึงเพราะไพ่แม่หมอยังไม่ครบ3กอง <laughs> เดี๋ยวไพ่จะเสียใจจะน้อยใจเราต้องให้ครบนะคะ ถ้าเหลือกองไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ดูอ่ะ เดี๋ยวนะรู้สึกจะกองนี้นะคะ กองนี้รู้สึกจะดูไปละแม่หมอก็จำสับสนกองไหนเป็นกองไหน นั่นมาต่อดีกว่า สายลมแห่งรักจะพัดพาคนรวยคนรวยคนหล่อคนสวยคนที่มีจิตใจที่มั่นคง คนที่มีสถานะทางสังคมที่ดีเลิศคนที่มีรักที่แท้จริงคนที่จะเจอกันแบบรักแรกพบคนที่มีไฟรักไฟเสน่หาต่อคุณอย่างเต็มที่พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตรักใหม่กับคุณพัดพามาหาคุณพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องยามอบอุ่นในยามเช้าชัยชนะที่คุณจะได้รับนะคะ ต้นไม้ที่มันแตกกิ่งก้านสาขา ในขณะที่คุณหลุดพ้นจากบ่วงกรรมหนักๆเคราะห์หนักๆนั้นออกไปจากชีวิตแล้วแล้วเรามาดูต่อดีกว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มอีก ห่อ7เหรียญมาค่ะ6ไม้เท้า5ดาบ The Empress King of Swords เขาบอกว่า ความพ่ายแพ้ของคุณมันเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้กับคุณ ความพ่ายแพ้ในอดีตของคุณมันเกิดจากความมีทิฐิของคุณ ความที่ความ ยอมหักไม่ยอมงอของคุณนะคะนิสัยที่ดื้อและแข็งของคุณ จริงไหมอ่ะลองไปพิจารณาตัวเองนะ สิ่งที่คุณแข็งเกินไปแน่นอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็คือการหัก ถูกไหมคะเราจะต้องมีความแบบอลุ่มอล่วยลงบ้างแบบว่ายอมยอมกันบ้างอะไรที่ยอมได้ก็ยอมไปแล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือคุณจะมีชีวิตที่สุขสบายสบายนะคะหลังจากที่คุณผ่านพ้นและปรับนิสัยของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะจบสิ้นไปนะคะความสำเร็จมันจะมาพร้อมกับการเงิน และความสุขสบายของคุณนะThe Empress อะราชินีผู้งดงามผู้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย โภคทรัพย์บริวารการเงินนะคะมีเข้ามาให้คุณโอ้โหเด็กถือเหรียญ พัดพารักที่มั่นคงพัดพาผู้หญิงที่สวยมาให้คุณพัดพาผู้ชายที่หล่อเข้มแข็งมั่นคงเด็ดเดี่ยวแข็งแกร่งทั้งกายและใจมาให้คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมาให้คุณหลังจากที่คุณได้ผ่านพ้นกับความพ่ายแพ้ความสูญเสีย ความอ่อนล้ามามากมายมาเนิ่นนานแล้วนะคะแล้วก็พัดการเงินมาให้คุณอีกอาจจะพัดบุตรมาให้คุณด้วยโอ้โหพัดมาให้ทียกชุด <laughs> นี่เขาเรียกว่าพัดแบบยกชุดนะคะ ค่ะ ไม่ใช่พัดธรรมดาด้วยนะมีการตั้งโครงการมีการให้แก้วแหวนเงินทองให้สิ่งมีค่าให้เครื่องประดับกับคุณมากมายเป็นสมบัติติดตัวเลยล่ะค่ะคุณจะได้จากต่างถิ่นแดนไกลเขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณแบบไม่คาดคิดนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นเข้าใจว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นคนมีจิตสัมผัสที่จะ รู้สึกได้ว่า ถ้าฉันยอมถอยรอบนี้ฉันยอมที่จะ เขาเรียกว่าไงชดใช้กรรมครั้งนี้ให้หมดฉันเชื่อว่าฉันจะได้เจอคนดีๆเจอรักแท้ดีๆสายลมแห่งรักจะพารักที่แท้จริงรักดีๆมาให้ฉันอย่างแน่นอนและมันจะได้ตามนั้นนะคะตามเซนส์ที่คุณสัมผัสได้เห็นไหมหนึ่งเหรียญก็เกิดขึ้นมาอีกคุณจะได้ความรักครั้งใหม่ที่มั่นคง รักที่มาพร้อมกับเห็นไหมคะ อาจจะมีงานวิวาห์ตรงนี้ด้วยนะเห็นป่ะ เขาเรียกว่าช่อดอกไม้ซุ้มงานแต่งอะค่ะพร้อมกับเงินแก้วแหวนเงินทองแหวนมั่นแหวนแต่งอะไรก็ตามพัดมาให้คุณให้คุณได้เป็นเศรษฐีนีให้คุณได้เป็นคนที่ร่ำรวยให้คุณได้เป็นคนที่สุขสมหวังในความรักอย่างแท้จริงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัตินะคะ โอเคแม่หมอจะจบที่หน้าไพ่นี้เพราะว่ามันดีจะไม่รู้จะดียังไงแล้วอะ ก็คือสายลมแห่งรักจะพัดพาใครมาให้คุณหลังจากที่คุณหลุดพ้นบ่วงกรรมแล้ว พัดมาค่ะ พัดมาเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นคู่แท้ที่จะอยู่กับคุณรักคุณให้คุณทุกๆอย่างดูแลคุณเช่น ดวงคุณนายโอเคนะคะ ก็ต้องยินดีล่วงหน้ากับ คนที่สัมพันธ์กับหน้าไพ่ชุดนี้และได้อธิษฐานถึงหน้าไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ขอให้สมหวังกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ